กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ อยู่กับผมปี้ Nan Neng นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ สุสานบ้านห้วยบงนะครับผมหมู่ 8 ตำบลแม่จะเราอำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากนะครับ เนื่องจากตางปะเฮว บ้านห้วยบงนะครับผม ตางมาก็จะมาถนนสาย เส้นวังผาห้วยบงนะครับผม ก่อนที่จะออกปากตางห้วยบงนะครับ ซึ่งตอนนี้เปิ้นมีการ บูรณะแล้วก็ เพี้ยวถางแล้วก็จะมีการทำบุญนะครับผม วันนี้ก็มีโอกาสดีนะครับนำบุญนำกุศลมาฝาก พี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาทุกๆคนนะครับผม เนื่องจาก ตังป่าเฮวนะครับ เปิ้นได้สร้างกำแพงใหม่นะครับผมบริเวณ รอบๆสุสานนะครับ หรือว่าป่าเฮวบ้านห้วยบงนะครับ
ครับสวัสดีครับ ผมนายสมัยสายบัวผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 8 บ้านห้วยบงตำบลแม่จะเหล่า วันนี้ครับ ทาง หมู่ 8ก็จะมีงาน ก็ทำความสะอาดนะครับเนาะเนื่องจาก เราจะมีการ เข้ารุกขมูลในวันที่ 29 ธันวาคมที่ถึงนี้นะครับ วันนี้เราก็เลยมาทำความสะอาดป่าช้า หรือว่าที่สาธารณประโยชน์ในหมู่บ้าน ซึ่งมันสะอาด เพื่อที่ได้รองรับ คณะศรัทธาหรือว่า ท่าน พระครูหรือว่าจากวัดต่างๆ ที่เพิ่นจะได้มาเข้ารุกขมูล ในวันที่ 29 จนถึงวันที่ 3 มกราคมปีหน้านะครับ 7 วัน 7 คืน ในการนี้นะครับ จะมี งาน ทอดผ้าป่าในวันที่ 4 หลังจากเข้ารุกขมูลเสร็จ เรียบร้อยแล้วเช้าวันที่ 4 นะครับ เวลาประมาณ 6 โมง จะมีการทอดผ้าป่าสามัคคีหาเงินสมทบทุนสร้าง รั้วป่าช้านะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ ยังมาเสร็จดีนะครับเนาะและก็ยังขาดปัจจัยอันนักนะครับ ก็คงจะต้องได้ขอแรงจิตแรงใจจากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ได้ร่วมแรงร่วมใจกัน บริจาคนะครับเนาะ ช่วยเป็นสมทบทุน แล้ว วันที่ 4เราจะต้องได้ ทำบุญตาลนะครับเนาะตาลกำแพงไปพร้อมๆกันเลยนะครับ มีพระป่า มีตาลกำแพงนะครับ เพราะว่าเราก็หาโอกาสดีๆบ่ค่อยได้ละ มันมีงานนักตลอดนะครับ จะเอารวบกันทีเดียวเลย ที่สร้างบ่เสร็จก็เราก็ต้องสร้างต่อไปนะครับ สร้างให้มันเสร็จ แต่ว่าเราต้อง ตานก่อนนะครับเนาะเพราะว่า รั้วป่าช้านี่สร้างมาได้ปีครบปีพอดีเลยนะครับ เพราะว่าติดงานอย่างหนักนะครับเนาะช่างก็ไม่ค่อยได้อยู่ นะครับ เงินเราก็ขาดมือนะครับ พอมีช่างมาเงินเขาก็บ่มีให้เปิ้น ก็จำเป็นต้อง ได้ชะลอการก่อสร้างนะครับ ก็ยืดเยื้อมาได้ครบปีพอดี ดังนั้นแล้วนะครับ พ่อแม่พี่น้องท่านใด ที่ จะบริจาค สมทบทุน ก่อสร้าง กำแพงหรือว่าหัว ของป่าจ๊าสุสานบ้านห้วยบงนะครับ ก็ขอเชิญร่วมบริจาคได้เลยนะครับเนาะเดี๋ยวผมจะลง บัญชีหมายเลขธนาคารเป็นชื่อผมนะครับ หมายเลขธนาคารจะเดี๋ยวจะลงใน คลิปนะครับเนาะ ก็แล้วแต่นะครับน้ำจิตน้ำใจของท่าน จะบริจาคก็ได้บ่ว่ากันนะครับ5 บาท 10 บาท 20 บาท 100 บาท 1,000 บาทบ่ว่ากันนะครับเนาะ ขอบคุณครับ
อันนี้ ก็เป็นเมน บ้านห้วยบงเนาะ ตะแกรงนี่มันชำรุดเสียหายหมดแล้วนะครับผม ตรงนี้ก็ สำหรับเมนนะครับก็จะต้อง ทำการบูรณะแห่งใหม่นะครับผม ต้องทำแห่งใหม่ก็ขาดจตุปัจจัย นักเลยนะครับผม อันนี้ก็ลุงสัปเหร่อนะครับเปิ้นมาบอกว่าตรงนี้มันพังแล้วนะครับผม นี่ก็ฝากสายใจบุญผู้มีจิตบุญเจตกุศลทุกท่านนะครับที่จะร่วมทำบุญนะครับบูรณะ เมนนะครับบ้านห้วยบงนะครับผม ก็เรียนเชิญได้นะครับครับสำหรับงานพิธีลุกมลนะครับก็จะมีตั้งแต่วันที่ 29 นะครับผมสำหรับผู้ที่จะนำ ขนมข้าวต้มนะครับมาร่วมโกนร่วมมาอย่างหรือว่าจะมาร่วมเลี้ยงพระที่กราบอาราธนานิมนต์มานะครับหรือว่าเลี้ยงผู้ที่มาร่วมบุญร่วมงานในคราวครั้งนี้นะครับก็นำมาได้นะครับตั้งแต่วันที่ 29 ธันวาคมถึง 4 มกราคมนะครับท่านผู้ชมครับดังนั้นจึงขอกราบเรียนเชิญ ท่านผู้มีจิตเป็นบุญเป็นกุศลทุกท่านเลยนะครับมาร่วม เป็นออกทุนทรัพย์เพื่อสร้างกำแพงได้นะครับผมสำหรับผมพี่ Nan Neng นะครับก็มีข่าว มาแจ้งกับพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอานะครับผมสำหรับวันที่ 29 นะครับตู้เจ้าพระสงฆ์นะครับก็จะได้มาอยู่สวดมนต์นะครับทำพิธีที่นี่นะครับและวันที่ 4 ก็จะมีการทอดพระป่านะครับดังนั้นจึงขอกราบเรียนเชิญ ผู้มีจิตบุญจิตกุศลทุกท่านนะครับมาร่วมกันได้ในวันที่ 29 ธันวาคมถึงวันที่ 4 มกราคมนะครับสุดท้ายนี้นะครับผมพี่ Nan Neng ก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะครับสุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนจงโชคดีมีเงินใช้หิมะกะขึ้นถูกเลขถูกหวยเจริญทางโลกและทางธรรมทุกคนนะครับสวัสดีครับผม